สวัสดีครับผมซีศิวัฒน์นะครับวันนี้มี LC ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากประเทศออสเตรเลียมาแนะนำกันนะครับสำหรับคนที่อยากดูแลปอดและเป็นโรคภูมิแพ้แบบผมลองฟังกันดูนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ฝุ่นละอองในบ้านเรารวมไปถึงโควิด -19 นะฮะออกไปข้างนอกโอ้โหด่านแรกของเราที่จะโดนก่อนนั่นก็คือปอดเพราะฉะนั้น LC นั่นคืองานวิจัยที่ถูกระบุไว้แล้วครับว่ามี3สมุนไพรสำคัญที่ช่วยในการดูแลปอดของเราอย่างที่1ครับนั่นก็คือปักกี้หรือรากแอสปารากัสซึ่งมีส่วนผสมของโพลีแซคคาไรด์ช่วยในเรื่องของภูมิแพ้โดยตรงเลยนั่นคือลดการจามและลดน้ำมูกอย่างที่2ครับนั่นคือไทม์ต้านแบคทีเรียซึ่งลดอาการไอและลดเสมหะและอย่างที่3ครับนั่นคือเห็ดหลินจือเห็ดหลินจือนี้ช่วยในการกระตุ้นภูมิต้านทาน3อย่างนี้ถูกบรรจุอยู่ในกระปุกนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ LC นั้นเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ได้รับมาตรฐานจาก GMP นะครับรวมทั้งอย.ในประเทศไทยและออสเตรเลียด้วยเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งครับสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้และอยากรักษาปอดของเราให้แข็งแรง LC คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากประเทศออสเตรเลียที่เป็นผลิตภัณฑ์คู่บ้านในช่วงถูกกักตัวแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นแนะนำเลยครับ LC ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากออสเตรเลียครับ